โอบผ้ารอบลำตัวนะคะ แบบนี้ผ้าประมาณ 2 เมตร เพียงพอมากๆเลยที่จะนุ่งหน้านางแบบทุกไซส์โอบผ้ารอบลำตัวแบบนี้ค่ะ ขยับผ้ามาให้ปลายด้านหนึ่งสั้นอีกด้านหนึ่งยาว ใช้มือจับนะคะ แบบนี้ที่เอวสูงค่ะพี่ๆแล้วก็ใช้มือนะคะ รวบกำผ้าขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็นี่ค่ะผูกเป็นปมนะคะ 1 ชั้น อีก 1 ชั้นปอนแนะนำให้พี่ๆใช้เข็มกลัดนะคะ กลัดเหมือนเดิม จากนั้นนะคะพี่ๆด้านสั้นค่ะ เก็บป้ายเข้าด้านในนะคะ ด้านยาวเหลือไว้ทำหน้านาง ค่อยๆดึงและจัดตรงนี้ทำหน้านางเลยค่ะ วิธีการทำหน้านางคือเก็บริมผ้าเข้าไปก่อน ใช้มือ2มือจับแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยๆจับผ้านะคะ อยู่ด้านหลังทบไปทบมาเหมือนพัดอะค่ะ จนชิดลำตัว แล้วก็ดึงขึ้น สังเกตดูว่าให้ตัวหน้านางค่ะพี่ๆเท่ากันกับชายทั้งสองฝั่ง แล้วค่อยเก็บตรงนี้เข้าที่ขอบเอวด้านใน นุ่งเสร็จแล้วให้เราดึงผ้าด้วย ผ้าถุงจะสอบปลายอัตโนมัติค่ะ จากนั้นเราก็ใช้มือค่อยๆช้อนแบบนี้และทำหน้านาง ใช้เข็มกลัดกลัดซิ่นกลัดเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากพี่ๆค่ะ ชอบไหมคะ ถ้าชอบขอรัวไลค์รัวหัวใจให้หน่อยนะคะ